ครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับแข็งแรงแข็งแรงนะแม่นะ แข็งแรงแข็งแรง นี่ปีนี้แม่อายุแปดสิบเจ็ดเนี่ย แม่ย้ายบ้านไปกี่หนละ เรามาคุยกันเรื่องการย้ายถิ่นอยู่อะ แม่ย้ายบ้านมากี่หนละ แม่แม่เกิดที่หนองแซงสระบุรีใช่ไหม ตอนเกิดมาแปดสิบเจ็ดปีแล้วเกิดหนองแซงสระบุรี แล้วพออายุยี่สิบเศษๆใช่ไหม เข้ากรุงเทพพอดีแต่งงานกับอากง ใช่ไหมแม่ผมเนี่ยแต่งงานกับ พ่อตาผมเนี่ยย้ายมาอยู่กรุงเทพใช่ไหม นะเสร็จแล้วก็ ไปทำงานที่อื่นไปบุกเบิกทำที่อื่น เสร็จแล้วก็ ตอนหลังก็เลยย้ายมานี่ คลองเตยนิเวศ มากลับมากรุงเทพ นะตอนนั้นไปฮ่องกงไปทำงานฮ่องกงกับพ่อผม พ่อตาเนี่ย เสร็จแล้วก็ไปคลองเตยนิเวศ ใช่ไหม แล้วก็เนี่ยย้ายมาที่นี่ ถนนจันทร์นี่ตรงนี้ก็ไปไหนมาไหนสะดวกนะ เนี่ยแม่รู้ไหม เรามีพักหนึ่งนะประเทศไทยของเราเนี่ยมีการย้ายถิ่นอ่ะย้ายบ้านเนี่ยนะ นะการย้ายเข้ามีมากกว่า การที่ประชากรเกิดอีก บางเมืองนะอย่างเช่นกรุงเทพนะเมื่อก่อนเนี่ยจะแบบว่ามีคนย้ายเข้า สองเปอร์เซ็นต์ มีคนเกิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ คือคนแห่กันมากรุงเทพมาทำงานกรุงเทพ ใช่ไหมเพราะว่ากรุงเทพมันเจริญ กรุงเทพมันเป็นเมืองโตเดี่ยวแม่เคยได้ยินไหม เมืองโตเดี่ยว Primate City มันโตอยู่เมืองเดียวเมืองอื่นโตเหมือนกันแต่โตน้อยมาก อย่างเมืองอันดับสองของกรุงเทพเนี่ยของประเทศไทยเราเนี่ยสมมติถ้าเกิดเป็น เชียงใหม่เนี่ยอาจจะเล็กกว่ากรุงเทพตั้งหลายสิบเท่า เนี่ยก็เลยเป็นใครๆก็มาทำงานกรุงเทพแต่นี้ก็เปลี่ยนไปแล้วนะแม่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนไปไงรู้ป่ะเดี๋ยวนี้นะเอ่อ คนย้ายออกจากกรุงเทพอ้าวแล้วไปไหนอ่ะ มีเมืองอื่นทดแทนกรุงเทพเหรอไม่มีก็ย้ายออกนอกเมืองไปอยู่ชานเมือง ที่ไหนรู้ป่ะ ไปอยู่ ที่ปริมณฑลของกรุงเทพ ปริมณฑลของกรุงเทพอยู่ที่ไหนรู้ไหมแม่นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาครและนครปฐมบางส่วนนะเช่นแถว พุทธมณฑลแถวนั้นนะ สามพรานอย่างเงี้ยนะแถวเนี้ย บางส่วนของกรุงบางส่วนของ นครปฐมเป็นชานเมืองนครปฐมแต่อยู่ใกล้กรุงเทพ อาจจะรวมบางส่วนของอยุธยานะ นะตรงประตูน้ำพระอินทร์นะใช่ไหมนะบางพระอินทร์นะบางปะอินแถวนั้นเนี่ยนะประตูน้ำพระอินทร์นะหรือบางส่วนของฉะเชิงเทรานะอย่างเช่นแถวบางวัว บางวัวฉะเชิงเทราอย่างเงี้ยนะ แต่ว่า คนกรุงเทพเราเนี่ยแล้วคนจากต่างจังหวัดนะแทนที่จะเข้ากรุงเทพโดยตรงใช่ไหม เขาก็เลยไปอยู่ที่ปริมณฑลคนจากกรุงเทพเองนะ <coughs> ก็ย้ายออกไป ปริ <coughs> มณฑล อย่างเช่นพวกที่อยู่เยาวราช <coughs> ก็ย้ายออกไปอยู่แถว วงแหวนรอบนอกกาญจนาภิเษกออกไปอีกหน่อยพุทธมณฑลอะไรเลยไปหน่อยก็เจอนครปฐมเจอสมุทรสาครอะไรเงี้ย เนี่ยกรุงเทพตอนนี้นะแม่ ประชากรลด <coughs> ประชากรกรุงเทพลดวุบวุบเลยนะประชากรกรุงเทพลด แต่ประชากรเนี่ยปริมณฑลกลับเพิ่มขึ้นอ่ะ รอบๆกรุงเทพกลับเพิ่มขึ้นแต่ทั้งหมดเนี่ยเราเรียกว่ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะ ประชากรยังเพิ่มขึ้นเพราะการย้ายเข้ามาย้ายเข้ามาย้ายเข้ามา ไม่ใช่เพราะการเกิดใหม่นะ เกิดแล้วเกิดไม่มาก ตอนนี้แม่รู้ไหมประชากรบ้านเราเนี่ยตายมากกว่าเกิด มีประชากรเนี่ย เกิดน้อยลง เขาบอกว่าอีกหกสิบปีหน้านะ นับจากปีสองพันหกสิบสามนี่ ปีสองพันหกสิบเจ็ดใช่ไหม นะอีกประมาณ ห้าสิบเจ็ดปีข้างหน้าเนี่ย ประชากร กรุงเทพเรานี่นะไอ้ประเทศไทยเราเนี่ยจะลดลงไปเหลือแค่สามสิบสามล้าน จากหกสิบหกล้านอ่ะ ไม่เคยได้ยินไหม เนี่ยประชากรกรุงเทพไทยเราเนี่ยหกสิบหกล้านนะบางคนบอกเจ็ดสิบ พอได้ยินคำว่าหกสิบหกล้านมานานมากแล้ว เกือบสิบปีมาแล้วหกสิบหกล้านเราก็นึกว่าตอนเดี๋ยวตอนนี้คงจะเป็นเจ็ดสิบแล้วมั้งเราก็เลยบอกเจ็ดสิบ อนุมานไปว่าตอนนี้เจ็ดสิบแล้ว แต่จริงๆมันหกสิบหกอยู่ตลอดเวลาเลยไม่ขึ้นเลย แต่ถ้าอยู่จุดทศนิยมนะ ลดลงไปอีกเช่น เมื่อสักเกือบสิบปีแล้วนะหกสิบหกเกือบเกือบหกสิบเจ็ด ยังไม่ข้ามพ้นหกสิบเจ็ด แต่ตอนนี้นะ หกสิบหกเกือบลงมาหกสิบห้าดู อีกสักหน่อยไม่เหลือหกสิบห้า หกสิบสี่ หกสิบสาม หกสิบสอง หกสิบเอ็ด อีกหกสิบปีข้างหน้าเหลือสามสิบสามล้าน แต่ก็ไม่แน่นะถึงวันนั้นเนี่ยเขาอาจจะเนี่ยเน้นให้คนแบบว่า ผลิตลูกหลานมาเยอะๆหน่อยประชากรน้อยลงนะ ผลิตลูกหลานมาเยอะๆหน่อยจะได้แบบมีงานจะได้มาช่วยกันทำงานใช่ไหมอาจจะเป็นอย่างนั้น แต่ตอนนี้ผลิตน้อยไปอย่างรุ่นแม่ผมแม่อย่างแม่รุ่นแม่เนี่ย หลายคนผลิตลูกตั้งหกเจ็ดคนนะแต่แม่มีแค่สามคนใช่ไหมผมแม่ผมก็มีสามคนเหมือนกัน รุ่นผมมีสองคนในรุ่นลูกผมตอนนี้มีคนสองคนเหมือนกันนะแต่ต่อไปอาจจะเน้นผลิตมากขึ้น ใช้บ้านที่มีอยู่ทุกวันนี้นะอย่างบ้านบ้านแม่ตอนเนี้ยนะ นี่ก็อายุประมาณยี่สิบปีแล้วบ้านแม่เนี่ย <coughs> อีกหกสิบปีหน้านี่คงจะ ต้องไป รื้อสร้างใหม่แล้วล่ะใช่ไหม ก็ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงใหม่ละอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกันขนาดใหญ่ ไม่รู้ไหมอย่างคอนโดมิเนียมนะอาคารชุดอ่ะ ที่สิงคโปร์นะ ถ้าเกิดอาคารชุดทั้งตึกเนี่ยมันเก่ามากเลยใช่ไหมถ้าขายต่อได้สมมติขายต่อได้ห้องละสิบล้านนะ ขายได้แต่ถ้าเกิดมีคนมาบอกขอซื้อทั้งตึกเอาไปทุบทิ้งสร้างใหม่นะ ก็อาจจะให้สิบห้าล้าน สิบสามล้าน มากดีกว่าต่างคนต่างขายอีกก็เลยมีขายทั้งยกตึกไปเลยเรียกว่า en bloc sale en bloc sale นะขายทั้งตึกเลย ชาวบ้านในตึกนั้นเนี่ยนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นว่าควรจะ ขายนะอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือไม่ยอมขายนะบอกว่าเจ้าคุณปู่สั่งไว้เขาเกิดที่นี่ตายที่นี่ไม่ได้มันไปตายที่อื่นนะ เขาต้องยอม อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องยอมต้องโดนทุบตึก แต่ว่าได้เงินไปเราอาจจะไปฟ้องว่าเออใครได้ค่าทดแทนหรือได้เงินซื้อไปไม่พอนะ ก็ไปร้องศาลเอาแต่ว่าอันนี้ต้องยอมเสียงส่วนใหญ่ว่ายังไงก็ต้องว่าตามนั้นอ่ะจะดื้อแพ่งไม่ได้แต่บ้านเราเนี่ยมันดื้อแพ่งอ่ะ ไม่ได้นะ นี่สิงคโปร์นะ ที่อิสราเอลนะแม่ เป็นไงรู้ป่ะ ที่อิสราเอลเนี่ยถ้าเกิดว่า สองในสามนะหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นว่าจะขายยกตึกไอ้ที่เหลือต้องยอมนี่ก็ตามเสียงส่วนใหญ่ มันเป็นอย่างนั้น นะแต่บ้านเรายังไม่มีกฎหมายอย่างนี้นะเกิดมีรายหนึ่งบอกว่าไม่ขายก็จบแล้วไม่รู้จะขายได้ไงใช่ไหมอันนี้ก็ต้องเจรจากันอะไรเงี้ย เนี่ยเนี่ยมันก็ความทันสมัยของกฎหมายนะกฎหมายอะไรมันต้องมีหมดอายุนะ ไม่ใช่กฎหมายออกมาแล้วก็อยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆไม่ได้ใช่ไหมต้องหมดอายุ หมดอายุขัยแล้วมันต้องเปลี่ยนกฎหมายใหม่อะไรเงี้ยไหม เปลี่ยนใหม่มันจะได้สามารถที่จะทันสมัยไม่นั้นมันก็ ไม่สามารถเอาไปใช้ในสังคมได้ไงเนี่ย แต่ยังไงก็ตามนะ ถ้าเป็นคนหนุ่มสาวส่วนมากมักจะย้ายใช่ไหม แต่บ้านเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะ แต่ว่าที่อยู่ในอเมริกาเราเห็นนะเราเรียนหนังสือถึงชั้นมัธยมเนี่ยเรียนหนังสือชั้นประถมมัธยมก็มักจะเรียนอยู่ใกล้ๆบ้าน ไม่ต้องไปไกลไม่เหมือนเมืองไทยเรานะเมืองไทยเรานี่ ต้องไปเข้าโรงเรียนดีๆมีโรงเรียนดีๆอยู่ไม่เยอะ ที่อเมริกาเลยอาจจะโรงเรียนดีๆมันก็พอๆกันนะ ไม่ได้มีโรงเรียนไหนดีกว่ากันเท่าไหร่นะครับแต่เข้ามหาลัยเนี่ยเขาแยกย้ายกันไปเนี่ยก็ต่างคนต่างย้ายไปอยู่เรียนใกล้มหาลัย เรียนจบก็ทำงานก็ต่างคนต่างไปไม่ได้กลับไปอยู่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่หรือคุณปู่คุณย่า นะ ก็ย้ายถิ่นกันเยอะมีการย้ายถิ่นกันเยอะ แต่ว่าเมืองไทยเราอาจจะย้ายถิ่นกันไม่มากนะเช่นบางคนก็อาจจะอยู่ต่างจังหวัด มาทำงานกรุงเทพตอนหนุ่มๆแล้วแล้วก็กลับไป อยู่ต่างจังหวัดตอนแก่ นะอย่างเช่นที่ไอเนี่ย คนที่อยู่ ขอนแก่นเนี่ยจะมาทำงานกรุงเทพอยู่กรุงเทพอาจจะแรกๆไปอยู่บางปะกอกก่อนทำงานโรงงาน ต่อมาก็ย้ายไปปู่เจ้า พออกหักผิดหวังรักคุดมาย้ายไปบางพลี อ้าวออกลูกซะแล้วนะก็อาจจะย้ายไป บางขันนะ อย่างนี้เป็นต้นมาย้ายไปเรื่อยแต่สุดท้ายก็กลับบ้านไป อย่างแม่ก็ย้ายเหมือนกันใช่ไหมแม่ก็ย้ายจาก หนองแซงสระบุรีแต่งงานก็มาอยู่กรุงเทพ มาอยู่แค่หลังสองหลังเนี่ยแล้วก็ไปฮ่องกงนะ กับพ่อตาผมเนี่ยแล้วกลับมากรุงเทพที่คลองเตยนิเวศ อยู่นานเหมือนกันนะตรงนั้นนะ หมู่บ้านดีแล้วก็เนี่ยย้ายมาเนี่ย ตอกจันสะพานสามนี่ อันนี้อยู่ระหว่างกลางๆระหว่างสองกับสามเนี่ยนะ เนี่ยก็เลยเป็นชัยภูมิที่ดีเหมือนกัน เนี่ยแต่ว่ายังถือว่าย้ายน้อยนะครับบางคนอาจจะย้ายไปย้ายมาหลายที่นะบางคนอาจจะย้ายหนีหนี้ เออไม่รู้ให้ย้ายบ้านเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็จะย้ายอยู่ใกล้ๆบ้านเดิมอ่ะไม่ค่อยย้ายข้ามห้วยนะ เช่นถ้าบ้านเราอยู่ที่สระบุรีไอ้ยโทษทีบ้านอยู่บางกะปิใช่ไหม ถ้าเราซื้อบ้านเราก็ไม่จะซื้อแถวบางกะปิ เราคงไม่ไปซื้อบ้านบางแค อยู่บางกะปิคงไม่ย้ายไปบางแคไม่เคยคุ้นชิน อยู่บางแคก็คงไม่ย้ายไปบางเขนนะ อยู่บางเขนคงไม่ย้ายไปบางพลัดบางพลัดธนบุรีใช่ไหม อยู่บางพลัดก็คงไม่ย้ายไปบางพลีเออ เออ อยู่บางพลีคงไม่ย้ายไปบางขัน ปทุมธานีเลยอย่างเงี้ยนะอยู่แถวไหนก็ย้ายแถวนั้นยกเว้นนะแต่งงานเนี่ยอย่างตอนแม่แต่งงานใช่ไหม แต่งงานอยู่ อะไรนะ หนองแซงนะมีพ่อสื่อแม่ชักมาเชิญมาเราแต่งแต่งงานกับคน เสียคนกรุง พ่อตาผมเนี่ยก็เลยย้ายมา แต่งงานก็ย้ายไปอยู่บ้านคนอื่นก็บ้างบ้านคู่ครองใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าโดยทั่วไปเราก็มักจะย้ายอยู่ใกล้ๆเพราะญาติญาติโยมก็อยู่ใกล้ก็ย้ายอยู่แถวนี้ไม่ค่อยย้ายข้ามห้วย มีเหมือนกันนะบางคนย้ายไปต่างจังหวัดเลย ไปอยู่ประเภทที่ว่าตัดช่องน้อยแต่พอตัวไปอยู่ตัวเองอะไรเงี้ยนะมีเหมือนกันแต่เนี่ยจะส่วนน้อย นะ ส่วนน้อย หรือบางคนอาจจะเร่ร่อนไปเลยนะเช่นแบบว่าไปนอนนู่นนอนนี่ผมเคยเจอคู่หนึ่งนะแม่ตอนที่ผมไปเที่ยวกับภรรยาผมลูกสาวแม่ เขาขับรถ บนรถมีหลังคาด้วย แล้วกลางคืนก็นอนเต็นท์อยู่บนหลังคารถ ตะเวนไปเรื่อยๆเออเขาเกษียณอายุราชการแล้ว สองคนสามีภรรยาก็นอนตะเวนตะเวนนี้ไปเรื่อย เออนี่ก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะ แต่ว่าของเรานี่คงจะไม่ใช่อย่างนั้น แข็งแรงแข็งแรงนะแม่นะอืม สวัสดีแม่ แข็งแรง